นี้ตอนนี้น้องหนุ่มทำอะไรหลักๆอยู่บ้างครับ
ก็ถ้าหลักๆเอาประสบการณ์ทั้งหมดนะครับมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่อยากเริ่มต้นถ่ายวิดีโอเป็นถ่ายคลิปเป็นถ่ายคอนเทนต์ได้ เพื่อที่ผมเรียกมันว่าศูนย์หนึ่งเลย
อ๋อ ศูนย์หนึ่ง
ตั้งแต่ถอด character เลย
โอเคคือคือขอเพียงแค่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะก้าวเข้ามาในเอ่อวงการโซเชียลต่างๆแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยมาหาน้องหนุ่ม
ยังไง ครับ
แล้วน้องหนุ่มมีวิธีวิธียังไงในการที่จะดึงความเป็นตัวตนของเขาออกมา
ก็ง่ายๆก็ต้องนั่งคุยทั้งวัน
interview กันอย่างนี้
ครับ
อยากเล่าอะไรเล่าไปคุยไปเรื่อย
ใช่ใช่
แล้วเราจะเริ่มเห็น character ของเขา
ครับผม
แล้วก็จะถอด ดี เอ็น เอ ของเขาออกมา
ใช่ครับ
จนกระทั่งตกผลึกว่าเขาควรจะเป็นใครอะไรยังไง
ครับ ใช่ครับ
ที่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่ทำ
เนื่องจากว่าโชคดีมากที่วันนี้ผมเจอพี่หรูหราแล้วก็อย่างเช่นที่พี่ถามผมเนี่ย
อ่า
พี่คือคนแรกที่ถามผมเกี่ยวกับงานแรกที่ผมทำ
อ่า อ่า
ผมทำไปประมาณสองคน
อ่า
เอ่อ คำถามว่าไงนะ
ถามว่าวิธีการถอด D- ดี เอ็น เอ จากจากคนคนหนึ่งออกมาว่าเขาเขาควรจะเป็นใครเอ่อเขาควรจะทำอะไรเนี่ยเราเราใช้เราใช้หลักการอะไรบ้างในการที่จะพิจารณาตรงนั้น
เรื่องเดียวเลยมันก็เกิดจากตัวผมก่อนเนาะ ผมครสเนาะครสนี่มันคือความรู้สึก
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกของเขาอะ
อ่าฮะ
ที่เรานั่งคุยเขาไปกินเที่ยวเดินนอนเดินกิจวัตรที่เขาทำปกตินั่นแหละครับใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไงอ๋อ
คือเราจะต้องทำจากออฟไลน์
อ่า
เพราะถ้าเราไม่ทำจากออฟไลน์อะครับ มันจะมีอยู่สอง สองแบบแล้วกันในตลาด
อืมอืม
ตลาดในแบบที่หนึ่งก็คือไปเรียน
อ่าโอเค
อันนี้ผมเรียกว่าสคริปต์
อ่า
พอมีสคริปต์อะบางทีบางครั้งอ่ะคนร้อยคนกับโค้ชหนึ่งคนหรือคนที่เขาบอกเรื่องเนี้ย
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาเปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนของเขาได้ประสบความสำเร็จเนี่ย
อ่า
คือตั้งแต่สมมติเอ่อเรียนสคริปต์
อ่าฮะ
สคริปต์เนี่ยการันตีก็น่าจะแค่วิธีการแต่ไม่น่าจะการันตีผลลัพธ์
อืม อืม
ทีนี้เรามาดูที่คนเรียนว่าหนึ่งร้อยคนน่ะเขาจะเรียนได้สักกี่คนเรียนได้นั่นแหละ แต่สักกี่คนที่เอาไปใช้จริงได้
อืม อืม
ไอ้คำว่าเอาไปใช้จริงได้อะครับ ตรงส่วนนี้แหละ ผมมองว่าชีวิตเรามันสคริปต์ไม่ได้
อ่าถูกต้อง
พอมันสคริปต์ไม่ได้อะครับ มันจะต้องไปต่อสู้กับความไม่อยากทำไม่อยากถ่ายไม่กล้าไม่คุยไม่นู่นไม่นี่
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยไปเรียนนะ
อ่า
เรียนเพื่อให้ได้ทำได้ คือไปเอาวิธีการมา แต่พอมาเอามาใช้จริงๆอะมันไปต่อไม่ได้
อ่า
ผมมาทำในส่วนนี้ครับ
อ๋อ
ทำให้จุดนี้ครับมันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องทำอ้าว
อืม
ก็คือไม่ต้องสคริปต์
อืมเป็นธรรมชาติอืม
ถามว่าใช่ครับ พอมันเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิก ถามว่ามันอยู่ในส่วนไหนที่มันไม่ต้องประดิษฐ์ไม่ต้องคิดตื่นเช้ามาคุณเลิกคิดได้เลย ถามว่าจะเอาตรงไหน
อ่า
เอาตรงออฟไลน์
อ๋อ
ไอ้ที่เขาใช้ชีวิตอยู่นั่นแหละครับ
อ่า
แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นแหละ มันจะทำยังไงหรือถ่ายแบบไหน ผมก็แค่เอาวิธีการถ่ายแบบ basic มากเลยนะพี่ผมไม่ได้จบกล้องไม่ได้จบแสงไม่ได้จบเสียงอะไรเลย
อ่า
แต่ผมรู้อย่างเดียวว่า
อ่า
กลุ่มของคนถ่ายมักจะใช้มือถือถ่าย
อ่า
ผมใช้ตัวที่มันไม่ต้องปรับไม่ต้องประดิษฐ์
อ๋อเหรอ
ผมใช้กล้องที่มันสำเร็จรูป
อ๋อ
ก็คือ Action Cam เลย อ้าว โอเค <laughs> โอเค
อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ต่อ
ได้ครับพี่
กำลังน่าสนใจเลยโอเคขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ เอาละครับ เดี๋ยวปล่อยพี่หรูหราไปเข้าฉากก่อนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก และก็เป็นความโชคดีของผมเลยที่เจอพี่หรูหรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ ว่ามันจะเริ่มต้นแล้วมันจะไปยังไงต่อ ตอนนี้มันมาได้ถึงครึ่งทางแล้ว โอเค เดี๋ยวพบกันอีกเทปนึงครับ